วัดผาสุการามหรือวัดถ้ำสุมณฑาภาวนาบ้านผาสุกตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีขอเชิญสาธุชนร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อจัดหาทุนทรัพย์สร้างศาลาการประเรียนไม้โบราณทอดถวายในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดการ สิบเอ็ด ตุลาคม แปดนาฬิกาเปิดรับสายทานศรัทธาสาธุชนทั่วไป สิบสี่นาฬิกาแห่องค์กฐินรอบหมู่บ้าน สิบเจ็ดนาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐินและรับชมมหรสพสมโภช สิบสอง ตุลาคม เจ็ดนาฬิกาถวายองค์กฐินถวายภัตตาหารเช้าเป็นอันเสร็จพิธีประธานฝ่ายสงฆ์พระมหาภัทรโภคินทิตสาโรด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดผาสุการามหรือวัดถ้ำสุมณฑาภาวนาจึงขอบอกบุญขอเชิญชวนสาธุชนท่านผู้ใจเป็นกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพกองมหากฐินกองละ หนึ่งหมื่น บาทเจ้าภาพกองมัดฉิมกฐินกองละ ห้าพัน บาทเจ้าภาพกองจุลกฐินกองละ หนึ่งพัน บาทเจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐินเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ ศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า หนึ่ง สอง สอง หก ท่านผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารไทยธนชาติเลขที่บัญชี สาม สี่ สอง สอง สี่ หก สาม สอง ศูนย์ สอง ชื่อบัญชีพระภัทรโภคินพรหมโคตรร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนไม้โบราณณวัดผาสุการามหรือวัดถ้ำสุมณฑาภาวนาได้มหากุศลญา